กลับมาเจอกันในช่วง Miss Story Update อีกแล้วค่ะ วันนี้เจเจก็มีข่าวของบรรดาเซเลบริตี้ดาราฮอลลีวูดสุดซี้ดมาฝากคุณผู้ชมกันแบบนั้นเวอร์เลยนะคะ จะมีข่าวอะไรกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ Let's go
Your venom, keep it shut. I hate it when you hiss.
If I was your boyfriend, I'd never let you go. I could take you places you ain't never been before. Baby, take a chance so you'll never ever know. I got money in my hands that I really like to blow. Swipe, swipe, swipe.
ซุปเปอร์สตาร์ชาวแคนาดาก่อเรื่องฉาวอีกแล้วล่ะค่ะ เมื่อนักร้องหนุ่มหล่ออย่างจัสตินบีเบอร์ที่เคยเอ่ยปากขอโทษสำหรับพฤติกรรมห่ามๆในตลอดหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งเขาอ้างว่าเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากความสับสน ที่โตมาพร้อมกับการมีชื่อเสียงตั้งแต่อายุยังน้อย และยืนยันว่าจะไม่ทำอะไรเสื่อมเสียแบบนั้นอีกแล้วล่ะค่ะ แต่ล่าสุดระหว่างเดินทางไปนิวซีแลนด์ เขาได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตกับ Rae Sremmurd แต่ระหว่างการแสดงบีเบอร์เจ้าของเพลงฮิตอย่าง What Do You Mean กลับไม่ได้แค่ร่วมร้องเพลงกับ Sremmurd เพราะเขายังสูบกัญชา และดื่มเหล้าบนเวทีคอนเสิร์ตกับศิลปินผู้นี้อีกด้วย โดยทาง ที เอ็ม แซด เปิดเผยว่าสุราไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับบีเบอร์ เพราะเขาเองยอมรับว่าดื่มมาตลอด และไม่เคยดื่มจนเกินเลย แต่สำหรับกัญชาเคยทำให้เขาโดนจับในคดีเมาแล้วขับมาแล้ว โดย ที เอ็ม แซด เผยว่าเขาตัดสินใจเล่นแผลงๆระหว่างการแสดงที่นิวซีแลนด์ครั้งนี้ เพราะมีคนท้า แต่แหล่งข่าวก็อ้างว่าสุดท้ายบีเบอร์ก็รู้สึกผิดเหมือนกันเลยค่ะ
Crazy on this hook like a whirlwind swaggy.
I like to be everything you want. Hey girl, let me talk to you. If I was your boyfriend, I'd never let you go.
เมื่อตอนที่เพื่อนรักอย่างเจนนิเฟอร์อนิสตันแต่งงาน ก็มีข่าวลือว่าดาราสาวอย่างแซนดราบูลล็อกวัย ห้าสิบเอ็ด ปีควงแฟนหนุ่มไปร่วมงานด้วย แต่ล่าสุดค่ะ ก็มีข่าวว่าดาราสาวแซนดราได้แอบควงหนุ่มคนใหม่ที่ชื่อว่าไบรอันแรดอลวัย สี่สิบเก้า ปี เข้าไปอยู่ในคฤหาสน์สุดหรูของบูล็อกที่เบเวอรี่ฮิลส์แล้วนะคะ โดยแหล่งข่าวยังระบุอีกว่า ดาราสาวได้รับอุปการะเด็กหญิงอีกคน เพื่อให้มาเป็นพี่น้องกับลูกชายบุญธรรมวัยห้าขวบ และการต้อนรับไบรอันมาอยู่ที่บ้าน ก็เพื่อให้ครอบครัวของเธอสมบูรณ์เป็นพ่อแม่ลูกเหมือนบ้านอื่นๆด้วยล่ะค่ะ
You're on the phone with your girlfriend, she's upset, she's
เป็นนักแสดงสาวชื่อดังของวงการฮอลลีวูดที่เป็นหนึ่งในดาราสาว ผู้ขึ้นชื่อว่ามีรูปร่างที่อ่อนแอนอรชรมากที่สุดคนหนึ่งของวงการนะคะสำหรับนิโคลคิดแมนที่ดูเหมือนว่าตอนนี้ชื่อเสียงดังกล่าวของเธอ จะหายไปในช่วงหนึ่งซะแล้ว เมื่อเธอขอเพิ่มน้ำหนักจากเดิมเกือบสองเท่า การเพิ่มน้ำหนักตัวครั้งนี้ของนิโคลนั้น เป็นเพราะเธอต้องการให้ตัวเธอ ดูเหมาะสมกับภาพยนตร์ที่เธอจะต้องแสดง โดยเธอวางแผนไว้แล้วว่า เธอต้องเพิ่มน้ำหนักตัวกว่าเดิมเป็นสองเท่าภายในไม่กี่สัปดาห์นี้ ซึ่งนิโคลประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากตัวเธอนั้นมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นจากเดิมกว่า สิบ ปอนด์ ทางด้านเพื่อนสนิทของนิโคลเปิดเผยกับแหล่งข่าวว่า นิโคลเป็นคนที่ชื่นชอบการวิ่งและการว่ายน้ำ แต่เธอต้องเพิ่มน้ำหนักเป็นเพราะเธอรับบทหนึ่งในภาพยนตร์ ซึ่งถือเป็นการท้าทายความสามารถของเธอเลยทีเดียว เรียกได้ว่างานนี้นักแสดงสาวกำลังเจริญรอยตามเรเนสเวเกอร์ดาราสาวผู้สร้างความท้าทายให้กับตัวเอง ที่ก่อนหน้านี้เธอเคยเพิ่มน้ำหนักตัวเพื่อรับบทบริดเจตโจนในภาพยนตร์เรื่อง Bridget Jones' Diary ทั้งสองภาค จากบทบาทดังกล่าวทำให้เรเน่ตั้งตัวพองเป็นบอลลูน เพิ่มขนาดตัวเองจากสาวที่ใส่เสื้อผ้าไซส์หกมาเป็นสาวที่ใส่เสื้อผ้าไซส์สิบสี่ ก่อนที่เธอจะกลับมา diet เพื่อรักษาน้ำหนักตัวเป็นปกติอีกครั้ง หลังแสดงภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวจบลง
That could light up this whole town. I haven't seen it in a while since she brought you down. You say you're fine, I know you better than that. Hey, what you doing with a girl like that?
ผ่านไปแล้วนะคะกับ Miss Holly Update เป็นยังไงกันบ้างคะ ข่าวฮอลลีวูดที่เจเจนำมาฝากกันในวันนี้แซ่บเวอร์ไหมเลยคะคุณผู้ชม ช่วงหน้ามีข่าวซี้ดสำหรับสาวกเอเชียไม่ควรพลาดนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
When you spit your venom, keep it shut. I hate it when you hiss.
Starberry.